เมื่อวันอาทิตย์ที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา โรงแรม Anantara กรุงเทพ Riverside Resort แอนด์ Spa ได้เปิดตัว The Thai Market Brunch สุดยอด Sunday Brunch แบบไทย ๆ โดยสุดยอดเชฟอาหารไทย กับประสบการณ์การรับประทานอาหาร มื้อสายวันอาทิตย์รูปแบบใหม่ไม่ซ้ำใคร ในบรรยากาศสบาย ๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เคล้าเสียงเพลงที่คอยขับกล่อมจากวงดนตรีมืออาชีพ พร้อมสุดยอดอาหารไทยนานาชนิดจาก 4 ภาค สร้างความสุขพร้อมความทรงจำดีๆ ให้กับครอบครัว คนรักและเพื่อนฝูงของท่าน กับมื้อสายวันอาทิตย์สุดพิเศษนี้ ในราคาเพียงท่านละ 1,400 บาท เด็กอายุต่ำกว่า 4 ปี รับประทานฟรี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสำรองที่นั่งโทร 02 476 0022 ต่อ 1416 หรือ www.bangkokriverdining.com ค่ะ